สวัสดีครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 แล้วนะครับ ปีหน้าก็จะเป็นปี 2568 ก็ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเองเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตลอดปีนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราก็มีความท้าทายที่จะต้องต่อสู้แล้วก็เอาชนะเขาได้ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำมาฝากให้กับทางเพื่อนๆทางพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้กันครับ ก็คือ ปีใหม่เนี้ยเราจะกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วเราก็จะนำความรู้ทางด้านไซเบอร์เนี่ยกลับไปให้กับคนในครอบครัวของเราด้วยนะครับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราได้เปิดทำการ แบบทดสอบเพียงแค่ 20 ข้อนะครับ ให้ได้ลองทำเพื่อจะได้เป็นการเตือนตัวเองนะก่อนปีใหม่ว่านี่เราจะเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะเจอพวกมิจฉาชีพเนี่ยเราจะเจอมารูปแบบไหนได้ ซึ่งถ้าเราทำเพียงแค่ 20 ข้อเนี่ยก็เชื่อว่าทำให้เราตระหนักรู้ แล้วก็ป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งเลยครับ นอกจากนั้นถ้าเพียงแค่ทำแบบทดสอบ 20 ข้อเสร็จได้คะแนนเต็ม 20 ข้อ คุณมีโอกาสได้ลุ้น gift card นะครับจำนวนมูลค่า 3,000 บาทนะครับ ตลอดทั้งหลาย ๆ เดือนนะครับ ตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึง หมดแคมเปญนะครับก็มีโอกาสลุ้น gift card 3,000 บาทนอกจากนั้นยังได้โค้ด Whoscall นะครับที่เป็นโค้ดพรีเมียมสามารถอัปเดตข้อมูลบล็อกเบอร์มิจฉาชีพได้โดยอัตโนมัตินะครับ จำนวน1ปีนะครับเราเพียงแค่ทดสอบได้เลยครับเลยครับ เรายังมีแอป CyberCheck ที่เอาไว้ป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาบัญชีคนร้ายนะครับค้นหาเบอร์โทรศัพท์คนร้ายนะครับรวมไปถึงเว็บไซต์ที่เราสุ่มเสี่ยงต่างๆซึ่งเราจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองไปใช้กันดู ก็สิ่งเหล่านี้นะครับ เราหวังว่าจะทำให้คุณกลับบ้านแล้วก็ปลอดภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเอาไปสอนให้กับคนที่บ้านนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ตายายหรือลูกหลานที่อยู่ที่บ้านเนี่ยได้ลองทำข้อสอบได้โหลดแอปได้นำโค้ดพรีเมียมต่างๆเหล่านี้ไปใช้เพื่อป้องกันตัวเองครับ ปีหน้านะครับมิจฉาชีพย่อมมีลูกเล่นใหม่ๆ มากขึ้นแน่นอนเราเองก็ต้องสู้กับมันเราเองก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเราเองนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ถ้ามีอะไรนะครับ คิดถึงตำรวจนะครับสายด่วนไทยไลน์191นะครับ ถ้ามีเรื่องทางไซเบอร์ 1441 นะครับ ถ้าต้องการที่จะร้องเรียนนะครับ หรือมีเบาะแสแจ้งข้อมูลต่างๆ 1599 สายด่วนสำนักงานแห่งชาตินะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ